ยกที่แปด มวยสากลเริ่ม
มันต้องมีโดนบ้าง
กับครั้งแรกของน้องเจมวยสากล
น้ำน้ำน้ำ น้ำที่มีน้ำน้ำ
น้ำมีนั่นน้ำน้ำน้ำเอาได้น้ำหน่อย
เฮ้ย เว้ยโดนแน่เลยยับหมัดหน้าดีเหลือเกิน เอ๊บเอ๊บ เฮ้ยตาย บอกเอาทะเลบอกทะเลว่าไงเจมส์ศักดิ์ว่ายังไง ไปโดนไหมไปโดนไหมเฮ้ยไปโดนไหมโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยกัดทางซ้ายทางขวาเฮ้ยยับซ้ายยับขวา จับทางถูกไหมเจมส์ศักดิ์ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้ยหิวหิวหิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวมือมือกลัวโดนเจ็บ
เฮ้ย
ไม่กล้าออกสอง
หนึ่งพัน
เก๋าครับเก๋าครับ นิ่ง นอนแน่เก๋าครับเฮ้ย ศรีสะเกษก็ศรีสะเกษเถอะเฮ้ย มันว่า นี่แหละครับคู่สองปลายเกลียวครับ สมัยก่อนนี้ปลายเกลียวไม่ได้เกิดครับ พอนอนแน่ไปนอนขวางทางไว้ ไปไม่ได้ เฮ้ยหน้าหายหน้าหายเออโอ้ยโอ้ยความต่ำครับความต่ำเว้ย ชกโอ้ยชกชก โอ้ย เจ๊บอกเลยดิเจ๊บอกเลยดิ เออเจ๊บอกไปเลยลุงต้นเขาหลบอยู่แล้วเขาออกไปเลย ออกไม่งั้นเองไม่เป็นเองต้องออกเดี๋ยวลุงต้นเขาหลบเองเออเขาสเต็ปสากลเขาดีอยู่แล้ว เองออกไป เออแต่ยอมเต็มแรงก็พอออกไป แต่ออกไปมันเคยฝึกไปด้วยมาดักสากลอ่ะ ดีหลบสายตาออกมาฝึกให้เคย
สองพัน
เห็นอาเบนลงกับนิกไหมเมื่อกี้
เพราะว่าเจมันไม่เคยต่อยสากล
ออกไปเลยเวลาโดนมันก็โดนอ่ะ
เดี๋ยวไม่กล้าออกเลย
เออเห็นไหมลุงต้นเขาซ้อมอยู่เขาอยู่ลุงต้นอ่ะ
ไม่กล้า
เออเองต่อยให้เขาให้โดนก็พอ เองต่อยเขาโดนได้ถือว่าเองเก่ง เออ เออเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วเฮ้ยทางกลับบ้านยังไงวะเฮ้ยเฮ้ยปักปักแก้ อ๋อ อ๋อจริงปัก ดูปักแก้
อีกสามสิบวิ
เฮ้ยเฮ้ยสิบอะไรนะกี่สิบวิ
สามสิบ
เร็วเลยสามสิบวิเออเร็วเร็วเจ็บเจ็บเจ็บใกล้หมดเวลาแล้วเจ็บสู้ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บจับวนออกมาขาจะตายจับมาเออวนออกวนออก ขาจะตายสเต็ปเท้าวนให้ไว เออออกไปเจ็บออกไปเร็วเร็ว
อีกสิบวิเร่งแรง
เร็ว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 เจ็บเจ็บออกไปเจ็บออกไปเลยออกไปเจ็บไอ้จะยิ้มทำไมออกไปใครใครมวยเขาไม่ได้มายิ้มออกไปเออเออ
พัก โอเค
เออโอ้ตายละ
<laughs> ครั้งแรกครั้งแรกเจมันครั้งแรก
เออสุดยอดแล้ว